โอ้ย ใส่งามๆเลยจ้ะ สุดยอดแฮง ปลาขาวจ้ะ คือแตกสวด
ๆ มันคือคักแท้ละน้ำ
ป๊าด สุดยอด
หลังนี้เป็นจั่งใด
สุดยอดเลย ป๊าด พุ่น พุ่น
อู้ เท้า เท้า พุ่นอยู่นี่เท้า
อู้ย โยดเลย โยดเลย
โอ้ย นี่เราพุ่น
อู้ ป๊าด โอนโตน สุดยอดเลย มา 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 สวัสดีจ้า สวัสดีในวันที่ 24 ธันวาคม 68 จ้ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องไปใส่ตุ่มไว้แต่ค่ำแลงวานพุ้นจ้ะ ไปถ่าไปลุ้นไปชมกันว่าสิโชคสิหมานบ่จ้ะ เป็นตุ่มแถวบ้านเด้อจ้ะ เพราะว่าพ่อบ่สำบายเข้าโรงพยาบาลก็เลยกลับบ้านจ้ะ ไปกันเลยจ้า บรรยากาศยามเช้าๆจ้ะ นำทุ่งไร่ทุ่งนา นี่พาพี่พาน้องมาใส่อยู่บ้านจ้ะ มาใส่ตุ่ม ถิ่มไว้แต่เมื่อคืน เพราะว่าพ่อบ่สำบายเข้าโรงพยาบาลก็เลยได้กลับบ้านจ้ะ ลุ้นนำกันหลังแรกแหกหมานนำซ่างเลยจ้ะมื้อนี้ สิมีบ่ หลังแรกแหกหมานจ้ะ อู้ แตกสวด อู้ ปลา
กุ้งแบบหลายเลย
มีกุ้งอยู่บ่ โอ้ย บ่ทนเลือกดอก ซ่างเข้ามาสวย บ่ได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเนี่ย ปีนเนี่ยมันเป็นยาวๆ กุ้งก็มีจ้ะ ปลาก็มี อีกหนึ่งหลังจ้า โอ้ เต้นอยู่ทางนอกพุ่นจ้า ป๊าด มีแต่กุ้งบ่ตัวนี้ เอ้า นั่น กุ้งฝอย กุ้งขาวเฮาจ้ะ ป๊าด ได้ก้อยเลยตัวนี้ ปีนเลยซะ <laughs> คุณหน่อยจ้ะ เป็นตุ่มรุ่นเก่าแล้ว โอ้ งามงามงาม ลุ้นกันอีกจ้า อ๋อ คือบ่ คือบ่ โอ้ เป็นปลาจ้ะ เป็นปลา กุ้งตาเป็นแดงอยู่ ว่าสวยบ่ซะ
ออกหมดเลย
เป็นปลากับกุ้ง กุ้งตัวใหญ่เนาะหามีบ่หลาย น้ำพันขอนวะ
เหงื่อบ่ถือเพิ่นบ่
รู้สึกสูตรเนาะ
แม่น
เอาลุ้นนำกันอีกจ้ะ อากาศเริ่มเย็นมา น้ำไอขึ้นทวนเลยจ้ะ โอ้ย เอาลุ้นนำช่างกุ้ง คือบ่ ฮะ คือแตกสวด
ๆ มันคือคักแท้ละน้ำ
ป๊าด สุดยอดเลยจ้ะ ไปเบิ่งทางในนำกันจ้ะ โอ้ย ใส่งามๆ เลยจ้ะ สุดยอดแฮง ปลาขาวจ้ะ มันสุดยอดเลยจ้ะ หลังนี่ โอนโตนเลยจ้ะ
หลังนี้เป็นจั่งใด
สุดยอดเลย ป๊าด
ฟังเสียงดิ
คือว่าสิใส่กุ้งกลายเป็นได้ปลามาสวยบ่
ถือจังๆ เลยบัดนี้
จังๆ เลยบ่
แม่น
นี่กุ้ง กุ้ง
เออ
พอได้ตำป่น งามคักขนาดเลยจ้ะ จ้ะ บรรยากาศน้ำห้วยน้ำหนองน้ำคลองแถวบ้าน อยู่ไสเนาะ สร้างข้างหน้านี่ ลุ้นนำกันอีกจ้ะ สิหมานบ่ สีจริงๆ
ดึงหันนี่
นี่ว่าจ้ะ ลุ้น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 
เอ้ย
โอ้ย คือปีนแซวเลย
ปีนเหลือปีนเลย
โอ้ย ยกยกชวด ป๊าด
โอ้ย ตุ่มหักเลย
นี่ สร้างให้ค่อยๆ เฮ็ดจั่งใด๋สิกลับมาคือเก่าอันนี้ <laughs> งับ งอกลับมาคือเก่า อ้าว สร้างเฮ็ดดีเลยจ้ะ เขย่า เขย่า อุ้ย หมานอยู่ตัวนี้ น้ำบานก็สุดยอดเนาะ มา
ตุ่มผักตุ่มโยดเลย บักนี่
เฮ้ย คุณ
คือเขาลาย ถืกสูตรบ่
สูตร อยู่ผู้ไปแก้มือจ้ะ สิพาไปกลางคืนอยู่ เอ้ย คืองามแท้เนาะบัดนี้ อ้าว อีกหลังหนึ่งจ้ะ ฝั่งนี้ เด้ เบิ่งต้นสร้างเป็นทรงใด โอ้ ปลาบ่
ปลาเต็มอีหลีเลยครับคน
ปาด
เต็มน้องๆ แดงๆ
ปูตัวนั้นคืองามแท้ มา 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 ปูคืองามเลย จะเอาไปใส่กระตาเขาเนาะกระปูน
แม่
ตำป่นจ้ะ
เอาไว้ที่นี่บ่
บ่ ได้เอาออกกัน เจ้าจึงหยิบออก มันสิถืกปลา
กินพอดีติ
นี่ปล่อยเพิ่นบ่ซะ
ปล่อยไปเลย
อ่ะ ตัวเดียวหนึ่งปล่อยซะ ป๊าด งาม บรรยากาศจ้ะ น้ำหมอกลงจ้ะมื้อนี้ เมื่อวานนี่ก็ลง ลุ้นนำกันว่าเห็ดรอบสุดท้ายเพิ่นสิออกบ่จ้ะ เอาอีกฝั่งหนึ่ง ของเดียวกัน หัวเดียวกัน
มีหัวแก่
ไผน้อมาแก่เบิ่งบัด ลุ้นๆ ถือว่า โอ้
อุ้ย ติดเสียนเสียนเลยท้องกันอยู่ละ
แสดงว่าเพิ่นแก่เบิ่งแต่เมื่อคืนมาแล้วนะ ฮะ สุดยอดเลยเด้อจ้ะ เฮ้ย ปลานี่ใส่เดียวกันเบิด กุ้งห่างเนาะ รอน้ำสีละลดบ่จ้ะ กุ้ง มาลุ้น มาลุ้น บัวก็งามงามจ้ะ บัวหมากจ้ะ แม่เพิ่นเอามาปล่อยน้อยๆ หนึ่งก็เป็นดีแฮง เบิ่งนำกันเนาะ เบิ่งนำกัน เห็นบ่ซ่าง หึ
หนาแทงบ่
หึ คือแตกสวด
โอ้ย เอาเนาะ
ใส่ โอ้ย สุดยอดอีหลี
คือคักแน่แต่กุ้งมึงนี่ล่ะ
ทั้งกุ้งทั้งปลา งับงับ มันไกลเหมือนกันจ้ะ โอ้ โอนตูนเลยล้างได้ก็ได้จ้ะ
พูด
โอ้ย งามงามงาม
โอ้ หลาย
เฮ้ย กุ้งนำเนาะตัวนี้ กุ้งมันมาอยู่วังลึกว่าซะ คืนนี้ตาเป็นแดงอยู่จ้ะ
อยู่หกๆ ไกลๆ บัวนี่เด้
เดี๋ยวคิดค้นสูตรใหม่
สูตรจำเป็นบ่สูตรนี้
มีสูตรจำเป็น ใช้แต่เอาหัวอาหารปลาดุกจ้ะ
อ๋อ
เฮาก็ต้องผูกไว้ตรงนี้เนาะ เพราะว่าเป็นห้วยลำห้วย เฮ้ย พุ่นพุ่น
อู้ เท้าเท้า พุ่นอยู่ดิเท้า
อู้ย โยดเลย โยดเลย
โอ้ย อยู่แล้วพุ่น
โอนโตนเลยจ้ะพี่น้อง เฮ้ย ขาคือแน่เลยซ่าง
จะได้หุ่น
พุ่น ฮอด
จะได้ปี
ปลาหลายเนาะ
แม่น
ตัวงามซะนะ มึงจะใส่ปลางาม มาดูนำกันจ้ะ
เป็นจั่งใดคือสงบเงียบ
เงียบกริบ อิหยังอะ เอ้า
หัวปลา
หัวปลา
อุ้ย
โอ้ย
ส่งเงียบเพิ่นว่า
บ่เงียบเด้นี่
เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวคักจ้ะ นี่
มันจะ
โอนโตน เฮ้ย โอนโตนคือเก่า พุ่นน่ะ
ตัวนี้ติดแท้เนาะ
ปลาหน่อย ปลาซิวหน่อย ปีนเอาก็ได้ งอนี่เสียบน้ำตุ่มเลยจ้ะ มันหาทางออก
คันมาสาก็นี่เรียบร้อยเนาะ
ติดตุ่มเต็มเลยแหละ มาลุ้นกันอีกจ้ะ จะได้สร้างให้ย้อนแสงเลย
โอ้ย หัวปลาเสียบเต็มเลยนะ
เฮ้ย โอ้ย โอนโตนจ้ะพี่น้อง ปลาคักนี่
พูด
หอยพอ
ปลาแก้วก็มีเด้อ
ปีนออก
แต่ว่าปลาอันกระดูกอ่อนอยู่เนาะ
จ้ะ
สำหรับปลาแก้ว
แค่คมๆ นั่นแหละติดตุ่ม
ออกยากเนาะ
แม่น เก็บหอยออก ปล่อยน้ำคือเก่า สร้างใส่ไว้อยู่หลุมจ้ะ เพิ่นไปเอามาให้เบิ่ง ส่งคือกันบ่ วังเดียวกันกับหันจะใส่สามหลังเลย มายามคืนเห็นปลาหลายหลาย
มา
อย่าบังเด้อ เออ คือติงแท้ซัง อุ้ย โอนโตน สุดยอด โยดอีกแล้ว เฮ้ย ทั้งปู โอ้ ทั้งปลา ทั้งหอย ปลาแข็งจ้ะ ยกขึ้นมาจะโอนโตน
ตุ่มปงอยู่พี่น้อง
จางคิดว่าตุ่มขาด หาทางออกบ่
เออ พี่ ป๊าด
อุ้ยหอยกับพวกหอย
ปลาก็พอปลา
ปลากระไรเฮ โอ้ย
คักแฮงพุ่น
ค่ะพออาการดีขึ้นก็สิพาพี่พาน้องไปซ่อมผู้คือเก่าจ้ะ
แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
เฮ็ดนี่ถ้าน้ำหมอกลงหลายๆคักๆมันก็สิออกอยู่จ้ะ
ความน้ำหมอกเพิ่นบ่ถึงเนาะ
เอามาลุ้นว่าเพิ่นสิออกใส่ปีใหม่บ่เนาะ หมานละจ้ะหมานคักแฮง ไม้สร้างบ่ธรรมดาจักหม่องสะฝนลงนำบ่ได้เลย <laughs> เป็นจังได ติงบ่ ติงแล้วจ้ะ
โอ้ย
เป็นหยังล่ะเป็นกุ้งบ่
กุ้งเต็มเลยทีละ
โอ้กุ้งจ้ะ
นำกันเบิ่ง
อ้าวเป็นกุ้งจ้ะรังนี่ เป็นยังหลงเรืออยู่สวยเลย
เป็นกุ้งนี่สิยามสวยบ่ค่อยได้ปานใดครับ
ต้องมาแต่เช้ามืดเนาะ
แม่นนี่
ปัญหาทางออกได้จ้ะ เฮ้ย
อ่ะลุ้นกันต่ออีกเนาะ
จ้ะ อีกรังหนึ่งจะฟังนี่ นี่มองต้นไม้นี่มั้งซะนี่ เห็นบ่ เบิ่งแหน่จ้ะพี่น้องมองเพิ่นเอาลงไปใส่ เป็นไงแตกบ่ เป็นหยังล่ะเป็นกุ้งเป็นปลาบ่ กุ้งกับปลาโอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ ตกน้ำซะเนาะคนนี่
กุ้งกับปลาครับผม
ถุงเหยื่อเพิ่นเอาใส่ไว้คือเก่าเด้อ เอาเลย
พันน้ำหอมเลย
บ้านมีผาดพอหลังอยู่เนาะ
แม่นพุ่น
คือว่าปลาใส่ใหญ่อยู่ได้เขา นั่น เอาหันละอันนั้นอันยักเข้าไปอีก
กุ้งที่เราวัดพอดี
กุ้งนี่ออกยากเลยเนาะ
แม่นครับ สุดยอดคือกันเด้อนี่เบิ่งเด้อล่ะ ตุ่มก็ขาด
พี่น้อง เครื่องคู่จ้ะบ่หน่อยเด้จ้ะนี่ ค่ะที่ อยู่น้องสาเจ้าของจ้ะบัด สิมีบ่ เต้นอยู่ทางนอก คือตีงอยู่เลยล่ะซ่าง โอ้
โอ้ ปลาใหญ่
สุดยอดเลย
ปลาอีหยัง
ใส่ละ เอ้า งับ ถือว่าได้หลายอยู่จ้ะ มีตัวใหญ่
ปลาขาวบ่ แม่นเนาะ
แม่น ปลาขาว อุ้ย ใส่ปิ้งเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
อ้าว จั่งใดหลัง เงียบ
เงียบเนาะ
แม่นอยู่บ่ ข้าใหม่ อุ้ย
ยังอยู่นะ
หลายเลยซ่างกู ปลาขาว เนาะ คักเติบอยู่เนาะ
แม่นครับ ถือว่าได้ประมาณนี้เลยนี่
มาสุดยอด
สิครึ่งคู่แล้ว เป็นจั่งใด
เป็นหยัง เป็นกุ้ง
กุ้งเต็มเลย
อ้าว ถือว่าหมานอยู่จ้ะ หลังสุดท้ายมื้อนี้ก็ถือว่าโชคว่าหมานอยู่จ้ะ เข้าแทบทุกหลังเลย ตั้งแต่ยามมาตั้งแต่หลังแรกเนาะจ้ะ บ่มีพลาดเลยจ้ะ เป็นกุ้งเป็นปลาจ้ะ เป็นปลาขาว ปลาซิวจ้า จ้า สาวฝนพาพี่พาน้องสรุปยอดการใส่ตุ้มมื้อนี้ก็ถือว่าโชคว่าหมานอยู่เด้อจ้ะ หมานเป็นปลาขาว ปลาซิวจ้ะ กุ้งก็บ่หลาย เป็นลำห้วยแถวบ้านหมานสุดๆเลยจ้ะ สาวฝนก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้สาวฝนก็บ่มีหยังหลายจ้ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า